Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนทำสกุชชี่เบบี้ทรีสัตว์ทะเลตาน้ำนะคะทุกคน
เป็น
อันนี้เราสามารถบีบเล่นเป็นสกุชชี่ได้ก็สามารถเล่นน้ำในตาของเบบี้ทรีได้เหมือนกันนี่เราแยกเป็นตาสองสีได้ด้วยนะ
อัน และ นี่
หรือจะแบ่งเทครึ่งออกมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
นะ ดูน่ารักจะตายทุกคนว่าไหมคะ
งั้นเรามาเริ่มทำสกุชชี่กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อย่างแรกเราก็เอากระดาษ เอ สี่ มาแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำการพับครึ่งแบบนี้เลยค่ะทุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษแผ่นนี้นะคะวาดทั้งข้างหน้าน้องแล้วก็ข้างหลังน้องเลยเริ่มแรกก็วาดจากข้างหน้าน้องก่อนนะคะ
คะ คน เริ่มคะ
ก็จะเป็นตัวเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะน้องเป็นปลากระเบนค่ะทุกคนก็จะเติมตรงขอบๆของน้องไปด้วยนะคะ
คน
แล้วก็มีตรงนี้ของน้องด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ ต่อไปก็มาเริ่มร่างตรงโครงหน้าน้องได้เลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
คะ
ว่าในคลิปน้องๆจะมองเห็นรอยร่างอันนี้บ้างหรือเปล่า แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนมองไม่เห็นนะคะ
เป่า
เดี๋ยวน้องๆแคปหน้าจอตรงตอนที่เราตัดเส้นขอบของน้องเสร็จแล้วนะคะ
ตรง
และก็พาไปวาดตามกันได้เลยค่ะ ทุกคนมาถึงขั้นตอนตรงที่เราทำหยักๆตรงตัวน้องแล้วนะคะ
อันนี้ก็
เราจะไม่ทำเป็นเส้นตรงค่ะ จะเอาให้เป็นหยักๆนิดหน่อยคล้ายๆ เหมือนตอนที่เราวาดขนของกระต่ายแบบนั้นเลยค่ะ
นี่
ตรงหางเราก็ทำด้วยนะคะ เราจะทำทุกส่วนเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาแต่งหน้าของเจ้าปลากระเบนของเรากันหน่อยนะคะ ทุกคนมีทั้งตา มีทั้งปากนะคะ แล้วก็มาถึงตรงหัวกลมๆของเบบี้ทรีนะคะ
คะ
ตรงนี้ที่เป็นหลายๆสี แล้วเราก็จะมาวาดดวงตาสองข้างให้น้องนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นตาโกดนะคะ
คะ
ทุกคนเราจะวาดเป็นขอบตาไปก่อนนะคะ
คน
ข้างในเราจะไม่วาด เพราะว่าเดี๋ยวดวงตาตรงนี้เราก็จะตัดออกอยู่ดีค่ะมาเติมขนตาให้น้องสักหน่อยนะคะ
นะคะ อ่า
แล้วเราก็ไปตัดเส้นกันได้เลยค่ะ
คะ
แล้วจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องๆแคปหน้าจอแล้วพาไปวาดตามได้เลยนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มการระบายสีกันเลยนะคะ
เดี๋ยว
เราจะใช้เป็นเบอร์นี้นะคะ ระบายสีขอบตัวน้องก่อนนะคะ และเราก็จะใช้สีเทาเบอร์นี้นะคะ ทุกคนมาทำเป็นเงาขอบตัวของน้องนะคะ ถ้าใครไม่มีสี
คะ
marker หรือปากกาเมจิกนะคะน้องๆสามารถดัดแปลงสีจากสีไม้หรือสีเทียนสีอะไรก็ได้เลยนะคะ
คะ
ตามที่น้องๆมีหรือน้องๆถนัดกันนะคะ ก็เทียบสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาระบายได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้สีเทาอันนี้นะคะ วาดขอบเงาให้หมดทั้งตัวเลยนะคะ น้องๆ แล้วเราก็เอาสีแดงมาเติมตรงเหงือกน้องตรงนี้หน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเหงือกหรือเปล่านะคะ ตรงนี้แล้วมาต่อกันด้วยสีชมพูเบอร์นี้เลยนะคะ
นี้
มาวาดตรงหัวกลมๆของน้องอันนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มระบายตรงหน้าน้องกันแล้วนะคะเริ่มจากดวงตาด้วยปากกาอะคริลิกก่อนเลย
คะ เริ่ม
เราจะวาดเป็นขอบตาของน้องเฉยๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคน ข้างในยังไม่ต้องระบายนะคะ แล้วก็จมูกเบอร์นี้นะคะ แล้วก็ปากเบอร์นี้ค่ะ แล้วก็มาเติมลายแก้มให้น้องนะคะแล้วก็หน้าน้องเราจะใช้เป็นสีเนื้อนะคะ
คะ
เป็นสีไม้นี่เอง ระบายตรงหน้าน้องให้หมดเลยค่ะ แล้วมาต่อกันด้วยตรงสีแก้มน้องนะคะสีแก้มน้องเราจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์ของสีไม้คอลินนะคะ
คะ หก
นี่ค่ะทุกคนเราก็ตกแต่งตรงข้างหน้าน้องเสร็จแล้วนะคะทุกแล้วก็จะเหลือข้างหลังนี้เดี๋ยวเราวาดข้างหลังนี้ด้วยนะคะ
คน
แต่ตอนนี้เราจะติดเทปใส่ตรงแผ่นข้างหน้าก่อนนะคะทุกเราจะติดให้หมดทั้งแผ่นนะคะ
คน
เพื่อเป็นการเคลือบตัวน้องเอาไว้ค่ะ พอเราติดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการลอกน้องออกมานะคะ แล้วก็จะตัดตรงขอบตัวน้องให้หมดเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ตัดไปให้ถึงตรงขอบปากกาดำที่เราวาดไว้นะคะ
คะ
จะเว้นไว้นิดนึงพอเราตัดออกมาแล้วนะคะ
พอค่ะ
ก็จะได้เป็นสองแผ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวข้างหลังนี้เราก็จะวาดเป็นหลังของปลากระเบนนะคะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแผ่นข้างหลังนี้เราก็ไปแปะเทปใสเหมือนกันเลยค่ะ เป็นการเคลือบทั้งหมดเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นเงาเงาแบบนี้ทั้งสองแผ่นเลยนะคะแล้วพอเราเอามาประกบกันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คะ
ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องนะคะ ไปตัดตรงตาออกค่ะ ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นใส่ตาน้ำลงไปค่ะ
นี้
ตรงนี้อ่าขอมาทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนตรงนี้เราก็จะทำเป็นขอบตัวของน้องนะคะ
ตรง
ให้ตัวน้องมีขนาดหนาขึ้นนะคะ เราจะใช้สีเดียวกับน้องปลากระเบนเลยนะคะ
คะ
ตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้เป็นไม้บรรทัดมาวัดเส้นนะคะ
นี้
เพื่อที่จะให้เส้นเท่าๆกันทุกเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเส้นขอบทั้งหมดสองเส้นนะคะพอเราวัดเสร็จแล้วนะคะ
คะ คะ
แล้วเราก็จะเคลือบด้วยเทปใสเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดมันออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดที่เราทำมาก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ตอนนี้ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำในดวงตาของน้องกันค่ะโดยเราจะเอากระดาษที่เป็นดวงตาของน้องนี่นะคะ
ค่ะ
อันหน้านี้แล้วก็มาทาบแล้วก็วาดนะคะวาดข้างในให้เป็นตาโกดของน้องเลยนะคะ
คะ
พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เอาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไประบายสีกันเลยค่ะทุกคน
คะ
เริ่มจากสีน้ำตาลเข้มนะคะ วาดข้างในดวงตาอันแรกเลยค่ะ ระบายไปทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วขอบตาชั้นต่อมาจะใช้เป็นสีน้ำตาลที่มันอ่อนลงมานะคะ
คะ
และขอบสุดท้ายเราก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ พอเราระบายพื้นดวงตาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ปากกาอะคริลิกสีขาวนะคะ
คะ
มาเติมวุ้งวิ้งในดวงตาค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะเอาลองมาทาบดูนะคะ
คะ
ทุกคนน้องสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยเอาจริงๆนะคะ
อ่ะ
ถ้าเอาตาโกดนี้มาทำเป็นตากิ้งก็ดูสวยเหมือนกันดีนะคะก็แล้วแต่น้องๆจะ
คะ
ดี ไอ วาย ประดิษฐ์ตามใจตัวเองได้เลยค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำตาน้ำของเราแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ถุงหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวลองพับครึ่งดูแล้วก็มาทาบดูนะคะแล้วเราก็จะเตรียมน้ำสีฟ้านะคะ
คะ
เป็นน้ำเปล่าผสมสีนะคะ ทุกคน โดยเราจะใช้สีของปากกาเคมีนะคะ การผสมสีของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอาสีมาระบายตรงฝานะคะ
คะ
ถ้าอยากได้เข้มหน่อยก็ต้องระบายหลายๆรอบนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาลงไปในขวดนะคะ
คะ
แล้วก็เขย่าค่ะทุกคน พอเขย่าไปนะคะ น้ำเปล่ากับสีก็จะผสมกันค่ะ จะเอาสีเข้มหรือสีอ่อนสีขนาดไหนก็ตามชอบของน้องๆเลยนะคะอุปกรณ์การทำตาน้ำของเราก็จะมีถุงพลาสติกกับน้ำสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ คะ
แล้วก็เราก็จะใส่กากเพชรไปด้วย แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ
ด้วย
แล้วก็ไฟแช็กค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นกากเพชรไปค่ะ เพื่อเติมความวุ้งวิ้งเข้าไปในดวงตาของน้องนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำมันพืชนะคะ ทุกคนน้ำมันพืชนี้ก็คือน้ำมันที่เราใช้เอาไว้ทอดไข่ทอดหมูทอดไก่นั่นเองนะคะ
อืม
เนี่ยแล้วพอเราเอามาทาบที่ดวงตาน้องนะคะ
คะ
น้องก็จะมีกากเพชรแบบนี้เลยค่ะ วุ้งวิ้งเลยนะคะเนี่ยต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำที่เราผสมเอาไว้นะคะลงไปในถุงนี้เลยนะคะ
คะ
พอเสร็จแล้วนะคะ น้ำก็จะแยกชั้นออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน น้ำเปล่ากับน้ำมันก็จะไม่ผสมกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพับถุงครึ่งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้น้ำมันกิ้งไปข้างนู้นทีข้างนี้ทีแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้ไฟแช็กนะคะรนตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะน้องๆเด็กๆนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำให้นะคะรนไฟทั้งแถวนะคะ
คะ
แต่เราจะเว้นรูไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ให้น้ำมันไหลได้ไปมา พอเรารนไฟเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ตาน้องก็จะกิ้งไหลไปมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไฟมาลนบนนี้เหมือนกันนะคะ
คะ
เพื่อทำการปิดจบการทำตาน้ำค่ะทุกคน ถ้าใครมีเครื่องซีนถุงคิดว่าน่าจะดีกว่านะคะ
ท่าน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตาน้ำของเราอันนี้นะคะ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการเอาตาน้ำไปติดกับกระดาษสกุชชี่ที่เราทำเมื่อตะกี้นะคะ เราก็จะลองเอามาทาบดูก่อนนะคะ โอเค เป็นแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามาติดเลยค่ะทุกคน โดยเราจะใช้เทปใสในการยึดถุงน้ำนี้เอาไว้นะคะ ติดไปให้รอบๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้องเลื่อนหรือหลุดออกมาได้นะคะ แล้วข้างหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทุกคนเห็นไหมน้ำมันสามารถกิ้งลงไปในรูตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำสีฟ้านี้ยังไม่ค่อยขึ้นก็ยังไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเราใส่ถุงทำสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะดันน้ำขึ้นมาเองค่ะ ต่อไปเราก็จะติดดวงตากดให้น้องนะคะ โดยเราจะใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ ปิดทั้งสี่มุมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลอกกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำการเอาตรงนี้นะคะ ติดลงไปที่กระดาษที่เราวาดดวงตาเอาไว้เลยค่ะ น้องๆเล็งตาให้ตรงกับที่เราวาดไว้เลยนะคะ พอติดเสร็จแล้วตาน้องก็จะออกมาเป็นสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน อ่า แล้วเราก็จะมาตัดกระดาษส่วนเกินตรงนี้ออกนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ขั้นตอนนี้ตาน้องเสร็จแล้วนะคะน้องทดลองเล่นกิ้งไปมาได้เลยค่ะ
น้อง
ใครที่ทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะส่วนข้างหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ส่วน
ต่อไปแล้วก็จะใช้กระดาษตรงนี้นะคะ มาติดเป็นขอบตัวน้องค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตัวน้องหนาขึ้นนะคะขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ
คะ
แค่เราทาบกระดาษให้ตรงนะคะ
คะ
แล้วก็จะใช้เทปใสนี่นะคะ ปิดขอบตรงนี้ให้หมดเลยนะคะน้องๆดูคลิปแล้วทำตามกันไปได้เลยนะคะ
น้อง
เดี๋ยวขอว้าไปตอนที่เราติดขอบตัวน้องเสร็จแล้วนะคะ พอติดทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่หน้าตาของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันต่อไปแล้วก็จะใช้ตรงแผ่นหลังของน้องนะคะ มาปิดตรงนี้แล้วเราก็จะติดเทปใส่เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะติดรอบๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังเหลือรูตรงนี้ไว้หนึ่งรูนะคะ เพื่อที่เราจะทำการยัดถุงพลาสติกลงไปค่ะ ถุงพลาสติกนี้เราได้ทำการตัดเป็นเส้นไว้แล้วนะคะ เพราะว่าของเรานี้จะไม่ใส่เป็นทั้งถุงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นก้อนค่ะ พอเราบีบบีบไปมันก็จะเป็นก้อนนะคะ พอเราตัดเป็นเส้นนะคะ รู้สึกว่ามันบีบฟินมากกว่าค่ะ เมื่อเราใส่ได้พอดีแล้วนะคะ ตาน้องก็ไม่ได้เต็มเบ้าเกินไปนะคะ สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่แน่นกว่านี้นะคะ น้องก็จะไม่สามารถเอียงตาน้ำได้ค่ะ เพราะว่าถุงพลาสติกที่เรายัดไปมันจะดันน้ำขึ้นมาเต็มลูกตาเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ
คะ
เราก็จะทำการปิดรูตรงหัวข้างบนนี้ค่ะ ปิดให้หมดให้แน่น
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้สกุชชี่ที่บีบได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือข้างหน้าของน้องนะคะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยค่ะ เราก็สามารถเล่นตาของน้องได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างในก็จะมีกากเพชรวุ้งวิงด้วยนะคะ แล้วก็ทำน้ำไหล เอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวาได้ด้วยน้องๆคิดว่าแอบคล้ายๆกับเบบี้ทรีตาน้ำของจริงไหมคะ
น้อง
เราสามารถแบ่งตาเป็นสองสีได้ด้วยนะรู้จังว่าจะมีคนทำตามจากคลิปนี้ไหมให้น้องๆทำตามลองไปเล่นกันนะคะ
อยาก อยาก
มันน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ